ชีวิตของผมเริ่มต้นมาจากทุ่งนาแห่งนี้ เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ปู่ของผมได้ลงมือปลูกข้าวต้นแรก ได้ลองผิดลองถูก แต่ปู่ก็ไม่ท้อ ปู่ยังคงเป็นเกษตรกรที่ดี และปู่ก็โชคดี ที่ได้รับคำแนะนำดีๆจากเพื่อนผู้เชี่ยวชาญทางการเกษตร จนสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเล็กๆของเรา เชื่อไหมว่าข้าวของปู่ได้เลี้ยงดูครอบครัว ดูแลพ่อของผมให้ชีวิตและให้ทุกอย่าง จนเวลาผ่านไป พ่อของผมยังคงสานต่อด้วยการเป็นเกษตรกรตามปู่ พ่อเริ่มทำเกษตรกรแบบผสมผสานทั้งการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ทั้งได้รับคำแนะนำจากเพื่อนผู้เชี่ยวชาญ ที่ยังคงนำนวัตกรรมใหม่ๆมาพัฒนาแปลงข้าวทำให้เกิดผลผลิตและรายได้ที่มากขึ้น จนส่งให้ผมได้ไปเรียนต่อที่กรุงเทพจนจบ วันนี้ ผมเลือกแล้วที่จะไม่ทำงานในกรุงเทพ และตั้งใจจะกลับมาบ้านเกิด กลับมาเพื่อสานต่อการเป็นเกษตรกรต่อจากปู่และพ่อผมตั้งใจจะนำความรู้ นำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาพัฒนาให้นาของเราเป็นสมาร์ทฟาร์มเพื่อการเกษตรยุคดิจิทัล และผมก็ยังมีเพื่อนดีๆ อย่างพี่ๆช้างแดงที่คอยให้คำปรึกษา ตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นพ่อ จนมาถึงรุ่นของผม เพราะตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีของช้างแดง พวกเขาไม่เคยทิ้งเกษตรกรอย่างเราไปไหน เขายังคงเป็นเพื่อนที่ดีที่เคียงข้างเกษตรกรอย่างเรา โดยสัญญาที่ว่าจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อเกษตรกรทุกคนตลอดไป